มีชินจังเวอร์ชัน Live Action แล้วค่ะ ได้เห็นแล้วนะคะทั้งครอบครัวเลย แต่ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้เป็นหนังหรือภาพยนตร์ที่ฉายในโรงภาพยนตร์นะคะ ชินจัง Live Action นี้นะเป็นหนังสั้นที่ใช้โปรโมทผลิตภัณฑ์ข้าวบาเล่ของญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งเขาก็ทำออกมาทั้งหมด หก ตอน เป็นเรื่องราวของครอบครัวโนฮาระที่ชินจังเนี่ยโตเป็นผู้ใหญ่แล้วในวัย ยี่สิบห้า นะคะ ก็คือเป็นหนุ่มวัยทำงานเลยนะ คอสเติง costume คือวัยทำงานเลยนะคะ แล้วก็มีแม่มิสเอะนะคะในวัย สี่สิบเก้า คือคุณแม่ดูแบบเออ character ดูดูดูสวยเลยนะ ดูสดใสน่ารักคิคุเลยนะคะ ส่วนคุณพ่อฮิโรชิในวัย ห้าสิบห้า ปี และก็น้องสาวฮิมาวารินะคะในวัย ยี่สิบ ปีนั่นเอง นี่ก็เป็นภาพบ้านของครอบครัวชินจังนะคะ เหมือนในการ์ตูนแบบเด๊ะๆเลยเนาะ ซึ่งตอนสุดท้ายที่ปล่อยออกมาเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นไวรัลเลยค่ะ เพราะว่าเป็นตอนที่เปิดตัวน้องสาวฮิมาวารินะคะ ซึ่งเธอก็แบบน่ารักสดใส คือแบบคง character ของฮิมาวาริสุดๆนะ แล้วก็ในฉากเนี่ยยังมีการแบบขี่หลังพี่ชายด้วยนะคะ คือเออเห็นแล้วก็คือน่ารักมากๆเลย และนอกจากนี้ก็ยังมีตัวละครอื่นๆที่โผล่มาด้วยนะคะ อย่างคุณครูใหญ่เนาะ หรือว่าหัวหน้าแก๊งของชินจังนั่นเอง แล้วก็มีเพื่อนสนิทของพ่อชินจังในที่ทำงานด้วยค่ะแล้วก็จะมีพี่ชายคนนี้ด้วยนะ เราไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะว่าเขาชื่ออะไรหรือมาในตอนไหนนะ ถ้าใครรู้คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ ทุกคนรู้สึกยังไงคะ ได้เห็นแบบครอบครัวชินจังแบบ live action มีใครอยากให้ชินจังมี live action บ้างคะ ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ